หรือว่าเราจะเปิดร้านเบเกอรี่ดี ที่ทุกคนจะต้องเรียกเราว่าพาร์เตอร์เชฟไฟดอลเชดูดิทุกคนฝีมือการทำคัพเค้กคือเทพมากสุดๆอะฮัลโหลตื่นก่อนคุณเฟดอลเช วันนี้เราจะพาทุกคนไปที่นี่เลยครับ Fairy Sweet Village พัทยา อยู่ที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี
A few moments later.
ด้านหน้าของเขานะครับจะตะโกนแบบนี้เลยว่าสวยมากทุกคนข้างในจะต้องมีมุมถ่ายรูปถ่ายคอนเทนต์เยอะแยะแน่ๆเลย และนี่ก็คือจะเอ้ยใช่จริงๆด้วยนี่ไงมุมถ่ายรูป แต่ด้านในยังมีอีกเพียบตามไปเลย เรามาต่อกันที่ด้านในกันบ้างนะครับ นี่ก็คือด้านหน้าของร้านกาแฟ นี่มันบ้านขนมหวานชัดๆอยากทานในร้านหรือจะทานนอกร้าน ทุกมุมก็เหมือนหลุดมาจากเทพนิยายแบบใดแบบนั้นเลยแหละครับ ที่นี่เขามีม้าหมุนให้เล่นด้วยนะครับทุกคน วับวับและด้านในนะครับใครอยากจะนำขนมหวานหรือกาแฟเข้ามาทานในนี้แอร์เย็นเฉียบเลยทุกคนแต่ตอนนี้เรากำลังจะเสกให้ทุกคนหายไปโอ้โอ้โอ้ my god หายตัวได้จริงๆด้วย นอกจากเครื่องเล่นม้าหมุนที่มีให้บริการแล้วนะครับก็ยังมีเมืองขนมหวานด้านหน้าแบบ outdoor ที่จะบอกว่าทุกคนที่มาที่นี่ จะมาถ่ายรูปที่จุดจุดนี้เหมือนเมืองขนมหวานในการ์ตูนมากๆเลยล่ะครับนี่มันเรียกว่าเมืองลูกอมจุกจุกก็ย่อมได้และที่นี่เขามีกิจกรรมให้เราทำคัพเค้กด้วยนะครับแต่งหน้าเค้กได้ด้วยตนเองความฝันอันสูงสุดกำลังจะกลายเป็นจริงแล้วกับการเป็น party chef พอร่างกายต้องการของหวานอะไรอย่างนี้ <laughs> เขามีอุปกรณ์ให้เราครบทุกอย่างเลยละครับบัตเตอร์ครีมสามสีตัวไอซิ่งสำหรับตกแต่งหน้าเค้กและที่สำคัญมันทานได้จริงๆนะทุกคน เสร็จแล้วก็หน้าตาแบบนี้เลยนะกินสุดๆเลยใช่ไหมทำกิจกรรมมาแล้วก็เริ่มหิวแล้วละครับ นี่คือหน้าตาของมาการองที่นี่เมนูเครื่องดื่มมากกว่า ห้าสิบ เมนูได้มาแล้วละครับทุกคนและนี่คือไฮไลท์ของที่นี่นมสดปั่นฮอกไกโดยูนิคอร์นเราไปกินกันเร็ว จะกินหมดไหมเนี่ยดื่มให้หมดนี่เลยละกัน <laughs> เนื้อเค้กของเขานั้นเนื้อแน่นอร่อยมากรสชาติเข้มข้นทุกตัวเลยแหละครับ อัดไปสตรอเบอรี่ฉ่ำๆว้าว สดชื่นสุดๆฝากไว้ด้วยนะครับทุกคน Fairy Sweet Village พัทยา